ข้าฝากเจ้านับหน่อยสิ
อาจารย์แพ็ก อาจารย์แพ็กมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้ฟลิปตัวโชว์อาจารย์ทำไม่ได้หรอกเดินหลังเดาะ
3 2 1
เอออาจารย์ยังไม่ลืม อู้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  อู้ เทคนิคลับ เทคนิคลับ เทคนิคลับเทคนิคขั้นสูง อุ้ยอุ้ยแล้วก็โดนต่อยยับเลยสงสัยต้องอยู่ท่านั้นจริงๆ ต้องอยู่ท่านั้นจริงๆไม่งั้นต่อยไม่ได้ไม่งั้นโดนอาจารย์ต่อยอย่างเดียว
เดี๋ยวข้าขอเบรก
ครับรันดาเบรกนะตอนนี้โอ้โหกินอาหาร
ได้เหรอ
แซ่บ
เออเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ครับขอเบรก
ข้ารู้สึกว่า
เยอะสินะเนี่ย
เอา
เดี๋ยว
ต่อยทีนึงแล้วขอเบรก
ได้เลยครับขอรับอาจารย์ตีเหรอขอรับ
เออ
เจ้ายังไม่หยุดกินอ่ะ
จับอะไร
เอ้ยเดี๋ยว
หน้ามีเงิน
ต่อยทีนึงแล้วโอ้ยเดี๋ยว
อาจารย์แบตีกันโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเดี๋ยว
ยังไงต่อ
อ๋อ
เขาเป็นการต่อสู้นี้จริง
อาจารย์
ให้ข้าวเปล่าให้ถ้วยเปล่าข้ามาทำไมเนี่ย
เอาเป็นว่า
อาจารย์เพอแล้วอะไร
ข้าก็ให้แอปเปิลไปกันเยอะเลยล่ะ
ต่อย เอาเดี๋ยว
เอาอีกแล้วหรือเปล่า
ทำข้อตกลงอย่างนั้น
ไปแล้วตรงนี้
มีข้อตกลงด้วย ฟังไม่ได้ยิน
น่าสนใจน่าสนใจ
น่าสนใจน่าสนใจ
เขาแกหานี่ได้ยินคุณ
แต่ศักดิ์ศรีอัศวินมันก็ สูงส่งอะเนาะ
เอ้ยจะล่วงแล้วจะล่วงแล้วอย่าโดนต่อยอีกทีอย่าโดนต่อยอีกทีอย่าโดนต่อยอีกที อ้าวบอกเดี๋ยวเหรอ
จบแล้ว
คนนี้โคตร
นี่เป็นการประลองที่นานที่สุดที่ข้าเคยประลองมา
แพรว
ไม่ใช่ด้วยฝีมือ
ถึงงานเมื่อตอนเช้าเหรอ
ก็คงไม่มีใครอยากประลองแล้วสินะ แต่ตอนนี้ข้าจะต้องเข้าเมืองแล้ว
แจก